แผ่นดินธรรมนำใจให้ไร้ทุกข์ แผ่นดินทองพากายสุขไม่ทุกข์เข็ญ แผ่นดินเพชรมีความเด่นคือร่มเย็น เพราะนี่เป็นแผ่นดินไทยไม่ไร้ธรรม ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูป สวัสดีพี่เณรน้องเณรทุกๆรูปครับ
พระพุทธองค์ตรัสว่ากัลยาณมิตรทั้งหมด เป็นกัลยาณมิตรของพรหมจรรย์ คุณโยมอยากทราบไหมครับว่าหมายความว่าอย่างไร
วันนี้สามเณรมีเรื่องนายคติการะและนายโชติปาระมาเล่าให้คุณโยมทุกท่านฟัง สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้า เสด็จไปที่โกศลชนบทพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแวะออกจากข้างทาง แล้วทรงได้แย้มพระโอษฐ์ในประเทศแห่งหนึ่ง ครั้งนั้นพระอานนท์ได้เกิดความคิดว่า
เหตุไรหนอ ปัจจัยอะไรที่พระพุทธเจ้าทรงแย้มพระสรวล พระตถาคตทั้งหลายจะทรงแย้มพระสรวลโดยหาเหตุมิได้นั้นไม่มี ดังนี้ท่านพระอานนท์จึงทำผ้าอุตราสงค์เฉวียงบ่าช้างหนึ่งประนมอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว
ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอแลเป็นปัจจัยอะไรที่ทำให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์ พระตถาคตทั้งหลายจะทรงแย้มพระโอษฐ์โดยหาเหตุมิได้ย่อมไม่มี
พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ เรื่องเคยมีมาแล้ว ที่ประเทศนี้ได้มีนิคมชื่อว่าเวภลิคะ เป็นนิคมมั่งคั่งและเจริญ มีคนมาก มีมนุษย์หนาแน่น ในสมัยนั้นเป็นสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ณ ตำบลบ้านเวภิลิคะ มีชายหนุ่มสองคนเป็นเพื่อนรักกัน
คนหนึ่งชื่อว่าคติการะ อีกคนหนึ่งชื่อว่าโชติปาละ ทั้งสองคนแม้เป็นเพื่อนรักกันมาก แต่มีอุปนิสัยไม่เหมือนกัน แตกต่างราวกับฟ้ากับดิน คติการะเขาได้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เขาได้เป็นอุปฐาก
ที่ดีเลิศของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ แต่โชติกปาระ เป็นผู้ที่ไม่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา เลยเขาไม่เคยไปฟังธรรม ไม่เคยแม้แต่จะไปกราบพระพุทธเจ้า คติการะก็พยายามชักชวนอยู่เสมอ แม้ความปรารถนาดีของเขาจะถูกปฏิเสธเรื่อยทุกครั้งไป
วันหนึ่ง คติการะชวนโชติปาละไปอาบน้ำที่ริมสระ ซึ่งใกล้กับอารามของพระผู้มีพระภาคเจ้า พอชำระร่างกายชำระใจเรียบร้อยแล้ว ก็กล่าวชวนโชติปาละว่า
โชติปาระไปเถิด ไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากับพระอารามของพระองค์ท่านอยู่ที่ตรงนี้เอง โชติปาระกล่าวตอบว่า อย่าเลย เราไม่เห็นประโยชน์อะไรกับการที่ได้ไปเห็นสมณะ สู้ไปเที่ยวยังสนุกกว่าเลย
คติการะบอกว่ามีประโยชน์สิ เพราะการเห็นสมณะเป็นมงคลสูงสุด ไปเถอะ โชติปาละก็ปฏิเสธ คติการะจึงจับมือโชติปาละ โชติปาละจึงสะบัดออก
คติการะเปลี่ยนมาจับ ชมวยผมของโชติปาระ โชติปาระก็ดึงมือออก คติการะ ไม่ละความพยายาม หันมาดึงมวยผมพร้อมกับกล่าวซ้ำๆอีก คราวนี้โชติปาระรู้สึกปัจจัยขึ้นมาทันที
และด้วย
เอ๊ะ ทำไมต้องมาดึงมวยผมกันล่ะ สมณะน่ะ มีอะไรดีเหรือจึงดักไปเข้าเฝ้าพระศาสดา
อานุภาพของการทำหน้าที่กัลยาณมิตร โชติปาละจึงระลึกได้ว่า คติการะชวนเราไปทำอะไร ก็ย่อมไม่เสียหาย ย่อมชักชวนไปในทางที่ดี เขาเริ่มคิดได้ว่าการที่โชติปาละ ชักชวนเขาไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมเป็นการดีแน่
เมื่อไปถึงพระอารามทั้งสองได้กราบพระพุทธเจ้าแล้ว ก็นั่งในที่ข้างหนึ่ง พระพุทธเจ้า ก็ปฏิบัติปฏิสันถารด้วยพระทัยที่เปี่ยมด้วยเมตตา แล้วพระองค์ก็ทรงแสดงธรรมเทศนาด้วยกระแสเสียงอันไพเราะ
แสดงธรรมที่ไพเราะทั้งเบื้องต้น ท่ามกลาง และเบื้องปลาย ดังธรรมธาราที่ไหลรินเข้าสู่ร่างกาย ของโชติปาละ เมื่อเขาได้ฟังธรรม จิตของเขาย่อมผ่องใส เหมือนคนหลงทางในกลางทะเลทราย
แล้วได้พบกับบ่อน้ำที่ทั้งให้ความเย็น เย็นกายเย็นใจ ของเรา เขาดื่มด่ำในรสแห่ง อมตะธรรมยิ่งนัก แล้วด้วยใจที่ศรัทธาตั้งมั่นไม่คลอนแคลนโชติปาละจึงออกบวชอุทิศชีวิตเป็นพุทธบูชาตลอดชีวิต
การบวชนั้น ผู้ที่บวชพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตัดอานิสงส์ของการบวชไว้ถึง ท่านได้ตัดอานิสงส์ของการบวชว่าบวชพระนั้นย่อมได้บุญถึง64 กัป ส่วนการบวชสามเณรนั้น ย่อมได้บุญถึง32 กัป ซึ่งสามเณรเชื่อมั่นเลยนะครับว่า คนที่ชวนบวชนี้ย่อมได้บุญและได้อานิสงส์มากมายมหาศาล ซึ่งการบวชนั้น มีการทำกิจวัตร10นั่นก็คือ
เที่ยวบิณฑบาต กวาดวัด ปลงอาบัติ ทำวัตรสวดมนต์เจริญภาวนา พิจารณาปัจจเวก อุปัฏฐากอุปัชฌาย์อาจารย์ บริหารสิ่งของและร่างกาย ขวนขวายเรียนธรรมวินัย ใจใส่ใจของสงฆ์และกิจกรรมของสงฆ์ ดำรงตนให้น่าไหว้
การเกิดเป็นคนในโลกนี้มี4อย่างคือ ไม่ทำบุญเองแต่ชวนคนอื่นทำนั่นก็หมายถึงว่า ไม่ทำบุญด้วยตัวเองแต่อยากให้คนอื่นทำอยากให้คนอื่นได้สมบัติ ซึ่งการทำบุญด้วยวิธีนี้เขาย่อมได้โภคสมบัติและ ย่อมไม่ได้โภคสมบัติย่อมได้บริวารสมบัติ ประการที่สองคือ ชักชวนคนอื่นชักชวนทำตัวเองทำแต่ไม่ชักชวนคนอื่นทำ บุคคลนี้ย่อมได้โภคทรัพย์สมบัติและย่อมไม่ได้บริวารสมบัติ ประการที่สามคือบุคคลที่ไม่ทำบุญเองและไม่ชวนคนอื่นทำ บุคคลนี้ย่อมไม่ได้ทั้งโภคสมบัติและบริวารสมบัติ ย่อมไม่ได้เคี้ยวกินซึ่งของ อันดี ย่อมได้เคี้ยวกินซึ่งของเหลือ และประการที่สี่คือ ชักชวนคนอื่นทำและก็ทำเอง ซึ่งบุคคลนี้ก็ย่อมได้ทั้งโภคทรัพย์สมบัติ และบริวารสมบัติ การบวชนั้นมีเป้าหมายสูงสุด 3 ข้อนะครับ 1. มีศรัทธาในพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. มีปัญญาตองเห็นโทษภัยในชีวิตฆราวาส ทั้งคับแคบและเป็นที่มาของกิเลส 3. มีปัญญาตองเห็นคุณค่าของชีวิตนักบวชว่ามีโอกาสประพฤติพรหมจรรย์เต็มที่ ในการบวช2ประการ คือ 1. บวชเพื่อละบาปอกุศลทั้งปวง หรือบวชเพื่อละกาม 2. บวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์ อันเป็นการสั่งสมบุญ การสั่งสมบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป การบวชนั้น ข้อที่1มีศรัทธาในพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็คือ การบวชแบบ มีศรัทธา มีความเคารพ ไม่ตำหนิติเตียนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และประการที่สองคือ มีปัญญาตองเห็นโทษภัยในวัฏสงสาร ว่า ชีวิตฆราวาสคับแคบเป็นทางมาแห่งกิเลส คือ คิดว่าในชีวิตของฆราวาสนั้นเป็นหนทางคับแคบ ย่อมไม่มีความสุข ย่อมพบเจอแต่กิเลส และประการที่สามคือ มีปัญญาตองเห็นคุณค่าของชีวิตนักบวชว่าจะมีโอกาสประพฤติพรหมจรรย์เต็มที่ คือ คิดว่าเวลาเรามาบวชแล้ว เรามีโอกาสในการประพฤติพรหมจรรย์เต็มที่ สามารถประพฤติพรหมจรรย์ได้แบบหลายอย่าง ไม่ต้องไปหมกมุ่นอยู่กับกิเลส และการบวชสองประการคือ 1. บวชเพื่อละบาปอกุศลทั้งปวง หรือบวชเพื่อละกาม ซึ่งข้อแรกนี้ก็หมายถึงว่า เราบวชเพื่อที่จะละบาปอกุศล เพื่อที่จะปฏิบัติธรรม เพื่อให้ได้ไปสู่เป้าหมายสูงสุดของการบวช สอบประการที่สองคือ บวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์ อันเป็นการสั่งสมบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่างนี้ก็คือ บวชเพื่อสะสมบุญบารมี ไปเรื่อยๆ ให้บุญบารมีของเรานั้นเต็มเปี่ยม ซึ่งการบวชแต่ละชนิดนี้ สำหรับบุคคลที่บวชเขา ก็ย่อมคิดว่าจะบวชอดและอดทนให้ได้อย่างก้อนหิน ติดดินให้ได้อย่างต้นหญ้า ใจกว้างให้ได้อย่างท้องฟ้า มุ่งไปข้างหน้าให้ได้อย่างสายธาร ทำความดีจะมีใครเห็นเป็นไรเล่า จงเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์ จะมีใครเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ ขอเพียงใจเรานั้นรู้ว่าดีเท่านั้นพอ เพราะทำดีถูกที่นั้นมีค่า เพราะทำดีถูกเวลาค่ามหันต์ เพราะทำดีถูกบุคคลผลอนันต์ เพราะทำดีใจยึดมั่นดีดีแท้จริง สุดท้ายนี้สามเณรก็ขออำนวยอวยพร ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักสาร ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลคุ้มครองพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโศก ให้พ้นโลกมาลายสิ้นจิตผ่องใส ด้วยธรรมะพุทธองค์พระจอมไตร จงมีชัยเข้าถึงธรรมทุกท่านเทอญ